พา FC มากินร้านส้มตำไก่ย่างครับปลาดุกย่างข้างทางนะครับ ร้านคุณป้านะครับ ปกติขายอยู่โน่นครับ ช่วงนี้น้ำท่วมนะคุณป้า
น้ำท่วม
ท่วมนานหรือยังครับเนี่ย
ก็เป็นเดือนแล้วค่ะ
โอ้น้ำท่วมเป็นเดือนแล้วคุณป้าว่าครับ ทางลงมาเข้าบางปะอินนะครับ มีส้มตำไก่ย่างปลาดุกย่างครับ น้ำตกหมูต้มแซ่บซุปหน่อไม้ครับ น้ำอ้อยคั้นสดครับ ป้าขายสดทุกวันเลยนะครับ ดูครับ ไก่ย่างน่ากินมากครับ น้ำท่วมร้านมา1 เดือนนะครับมาขายบนข้างถนนนะ ใช่ไหมคุณพี่ น่ากินมาก วันนี้ผมสั่งไก่ย่างกับปลาดุกย่าง ซุปหน่อไม้แล้วก็ตำถั่วนะครับ อยู่ที่ย่างของคุณป้าครับน่ากินจริงๆครับ หอมครับ ฝาก FC นะครับผ่านไปผ่านมาครับ ไปทางเข้าอำเภอบางปะอินนะครับลงจาก ถนน สายเอเชียมาครับ ร้านคุณป้าอยู่ฝั่งซ้ายมือ น่องกับปีกครับย่างน่ากินมากครับ